สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Hyacinth x มาจากโรงเรียนสตรีพัทลุงค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภัทราวดีอริปก
ผมนายก้องภพ จินใสครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอนวัตกรรมสีเขียว New Green Packaging Innovation ค่ะ นวัตกรรมสีเขียวของเรานั้นได้มาจากเศษวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในจังหวัดพัทลุง ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง ฟางข้าว โดยฟางข้าวนั้นมีอยู่มากเนื่องจากพัทลุงมีการปลูกข้าวถึง สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบหก ไร่ บางครั้งประสบปัญหาการเผาฟางข้าวก่อให้เกิดปัญหามลพิษ สอง หยวกกล้วย พัทลุงมีการปลูกกล้วยเยอะเช่นกันค่ะ เมื่อนำกล้วยมาผลิตเป็นสินค้า กล้วยที่ตัดผลออกไปแล้วก็จะเหลือแค่ต้นที่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีก และ สาม ที่เป็นปัญหาเลยก็คือผักตบชวา ผักตบชวานั้นได้อัดแน่นเต็มทะเลน้อย สร้างปัญหาใหญ่ทำให้ชาวประมงไม่สามารถนำเรือออกจากฝั่งได้ ไม่สามารถยกยอได้ และยังเป็นสาเหตุทำให้น้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นอีกด้วยค่ะ โดยเราจะนำวัตถุดิบทั้งสามส่วนนี้นะคะ มาผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม ให้ได้เป็นนวัตกรรมสีเขียวของเราค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อหาส่วนที่เหมาะสมของผักตบชวา ฟางข้าว และหยวกกล้วย ในการผลิตบรรจุภัณฑ์ทดแทนการใช้พลาสติก สอง เพื่อหาชนิดของสารย่อยเส้นใยและสารฟอกสีของผักตบชวา ฟางข้าว และหยวกกล้วย ทดแทนการใช้สารเคมี และ สาม เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ คือความหนาแน่น มวลมาตรฐาน การดูดซึมน้ำ ความเค้น และการย่อยสลายค่ะ
ต่อไปเป็นวิธีการดำเนินงานนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลือกชนิดของพืช ได้แก่ ผักตบชวา ฟางข้าว และหยวกกล้วย สอง ขั้นการเตรียมเส้นใย แบ่งเป็นขั้นการย่อยเส้นใย และขั้นการฟอกสี โดยใช้สารจากธรรมชาติทดแทนการใช้สารเคมี สาม ขั้นการหาอัตราส่วนที่เหมาะสมของพืช สี่ ขั้นการทดสอบประสิทธิภาพ คือความหนาแน่น มวลมาตรฐาน การดูดซึมน้ำ ความเค้น และการย่อยสลาย ห้า ขึ้นรูปและออกแบบผลิตภัณฑ์ หก การทดสอบการนำไปใช้จริงครับ ต่อไปเราก็จะไปดูคลิปวิธีการทดลองกันเลยนะครับ
การเตรียมวัตถุดิบ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำวัตถุดิบมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า แล้วตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนที่สอง นำวัตถุดิบมาต้มเป็นเวลาสามชั่วโมง จากนั้นนำมาปั่นและนำเส้นใยที่แยกได้มาล้างด้วยน้ำสะอาด ขั้นตอนที่สาม นำเส้นใยมาตากแดดให้แห้ง การเลือกสารช่วยย่อยที่เหมาะสม เราได้ทำการทดลองกับสารละลายสามชนิดคือ หนึ่ง สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หรือน้ำปูนขาว สอง สารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนต หรือผงฟู สาม สารละลายขี้เถ้า โดยนำเส้นใยไปแช่ในสารละลายดังกล่าว จากนั้นนำไปตากแดดให้แห้ง
ขั้นการฟอก นำเส้นใยทั้งสามชนิดที่ผ่านการย่อยแล้วมาฟอกสี โดยสารที่ฟอกสีไม่เป็นสารเคมี และยังหาได้ตามท้องถิ่นของพวกเรา นั่นก็คือ ส้มแขก น้ำส้มตาลโตนด และมะขามเปียก
ขั้นการตีเยื่อ นำเส้นใยทั้งสามชนิดที่ผ่านการฟอกแล้ว สามสิบ กรัม เติมแป้งมันสำปะหลัง ห้ากรัม และเติมน้ำ สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร นำไปต้ม สิบ นาที และปั่น ห้า นาที
ขั้นการทำแผ่นกระดาษ นำเยื่อที่ได้จากการผสมเทลงไปในตะแกรงแล้วเกลี่ยให้มีความสม่ำเสมอ จากนั้นนำไปอบด้วยอุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา แปด ชั่วโมง และนี่นะคะคือกระดาษหลังจากนำไปอบค่ะ
การทดสอบประสิทธิภาพของกระดาษ
ลักษณะทางกายภาพของเส้นใย การทดสอบลักษณะทางกายภาพของเส้นใยทำได้ด้วยการสังเกตค่ะ น้ำหนักมาตรฐาน การหาน้ำหนักมาตรฐานให้ตัดกระดาษขนาด ห้าคูณห้า เซนติเมตร จากนั้นนำไปชั่งน้ำหนัก บันทึกผลแล้วมาเทียบเกณฑ์มาตรฐานกระดาษกราฟมอกหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าห้าศูนย์ การดูดซึมน้ำ ดัด dropper ให้ห่างจากแผ่นทดลอง สองจุดห้า เซนติเมตร เริ่มจับเวลาตั้งแต่น้ำหยดลงบนแผ่นกระดาษ จนกระดาษซึมน้ำทั้งหมด
การทดสอบความหนาแน่น ตัดกระดาษขนาด ห้าคูณห้า เซนติเมตร นำไปชั่งมวลและวัดความหนาโดยใช้ไมโครมิเตอร์ หาปริมาตรกว้างคูณยาวคูณสูง นำมวลส่วนปริมาตรจะได้ความหนาแน่นครับ การทดสอบความเค้น ตัดกระดาษขนาด หนึ่งคูณสิบ เซนติเมตร ใช้ Data Logger ในการวัดแรงดึง นำมวลที่ชั่งส่วนแรงดึงจะได้ความเค้นครับ การทดสอบความชื้น ตัดแผ่นกระดาษ นำไปชั่งน้ำหนัก อบ สาม ชั่วโมงหรือจนกว่าจะแห้ง ชั่งน้ำหนักหลังอบ ส่วนต่างคือน้ำหนักของน้ำที่หายไปครับ
เรามาดูผลการทดลองกันค่ะ หนึ่ง ผลการหาชนิดของสารช่วยย่อยเส้นใยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สารช่วยย่อยเส้นใยที่เหมาะสำหรับฟางข้าวและหยวกกล้วยนะคะ นั่นก็คือน้ำปูนขาวค่ะ ส่วนสารช่วยย่อยเส้นใยที่เหมาะสำหรับผักตบชวา มีสองอย่างก็คือน้ำขี้เถ้าและน้ำผงฟูค่ะ พวกเราได้เลือกใช้น้ำขี้เถ้าเนื่องจากว่าน้ำขี้เถ้าทำให้เส้นใยของผักตบชวามีความนุ่มมากกว่า สอง ผลการหาชนิดของสารฟอกสีของเส้นใยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ สารฟอกสีที่เหมาะสมสำหรับทั้งสามเส้นใยก็คือน้ำมะขามเปียกค่ะ สาม การหาอัตราส่วนที่เหมาะสมของผักตบชวาฟางข้าวและหยวกกล้วยนะคะ จากรูปจะเห็นว่า แผ่นเส้นใยของผักตบชวา มีความละเอียดมากที่สุดค่ะ ส่วนหยวกกล้วยนะคะ มีความหยาบมากที่สุดค่ะ โดยอัตราส่วนที่เหมาะสมของผักตบชวาต่อฟางข้าวต่อหยวกกล้วยนะคะ ก็คือผักตบชวาหกกรัมต่อฟางข้าวสามกรัมต่อหยวกกล้วยสามกรัมค่ะ น้ำหนักมาตรฐานนะคะ ตามมาตรฐานขององค์กร หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าห้าศูนย์ ของ Graph Paper นะคะ พบว่าทุกอย่างนะคะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหมดเลย ยกเว้นฟางข้าวและหยวกกล้วยค่ะ ปริมาณความชื้นนะคะ ทั้งหมดอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหมดนะคะ มาตรฐานเดียวกันเลยคือมาตรฐานขององค์กร หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าห้าศูนย์ Graph Paper เหมือนกันค่ะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ความชื้นไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนความหนาแน่น ความเค้น การดูดซึมนะคะ พบว่าอัตราส่วนที่ หกต่อสามต่อสาม นะคะ เหมาะสมที่สุดค่ะ ส่วนการย่อยสลายนะคะทำโดยการนำแผ่นเส้นใยตัดเป็นขนาด ห้าคูณห้า ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนำไปฝังดินเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ ผลก็คือย่อยสลายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับถุงพลาสติกตามท้องตลาดนะครับ จุดเด่นของนวัตกรรมนะครับ ของเรานะครับ ราคา ยี่สิบห้า ตังค์ส่วนพลาสติกนะครับ ห้าสิบ สตางค์ของเรานะครับ ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับ ของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่พลาสติกย่อยสลายได้ยาก ของเราปลอดภัยไร้สารพิษ แต่พลาสติกนะครับ อาจจะมีสารพิษตกค้าง ส่วนทั้งสองอย่างนะครับ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ของเรานะครับ น่าดึงดูด น่าสนใจ ส่วนพลาสติกนะครับ หาได้ง่ายตามท้องตลาด ของเรานะครับนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ประโยชน์ และเพิ่มทางเลือกใหม่ของสินค้าครับ นี่คือตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
นี่นะคะเรามีการทำขึ้นเป็น ถุงหิ้วค่ะ ใช้ใส่ต้นไม้ขนาดเล็กๆค่ะ ใช้แทนถุงพลาสติก แล้วเราก็มีการทำหูหิ้วแก้วน้ำด้วยค่ะ ใช้แทนถุงหิ้วพลาสติก เป็นยังไงล่ะคะ บรรจุภัณฑ์ของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากเลยใช่ไหมคะ สามารถช่วยแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เยอะเลย ในอนาคตหวังว่านวัตกรรมของเราจะมีบทบาทมากขึ้นนะคะ พวกเราอาจจะพวกเราจะผลิตพัฒนา นวัตกรรมของพวกเราให้ดียิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ